ถ้าคุณร้อนเงินแต่ว่าเงินเดือนน้อย ปีนี้ AEON Your Cash คือทางรอดเดียวที่กู้ง่ายที่สุด ไม่ต้องมีบัตรพลาสติก ไม่ต้องใช้คนค้ำและจะบอกความลับที่ทำให้คุณได้รับอนุมัติในคลิปนี้ ดูจบกดกู้ได้ทันที นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ทำไมต้องตัวนี้ เพราะ Digital Your Cash ออกแบบมาเพื่อคนทั่วไป เงินเดือน 8,000 เนี่ยก็กู้ได้แล้วนะ ข้อดีก็คือดอกเบี้ยมันต่ำ แถมช่วงนี้เนี่ยก็มีโปรคืนเงินดอกเบี้ยสูงสุด 30% อีกด้วย ที่สำคัญ ถอนเงินผ่านพร้อมเพย์ได้เลย ไม่ต้องรอส่งบัตรไปที่บ้าน มาเริ่มกันเลย โหลดแอป AEON THAI MOBILE เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนล่าสุด กดเมนูสมัครสินเชื่อดิจิทัล แล้วก็กรอกข้อมูลตามจริง ห้ามโกหกเด็ดขาดนะ โดยเฉพาะเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้จริง อันนี้สำคัญมาก เทคนิคให้คุณผ่านชัวร์เนี่ย ตอนที่คุณกรอกรายได้ ให้รวมค่า OT หรือว่าค่าคอมมิชชั่นไปด้วยเลย และต้องไม่มีประวัติค้างชำระที่อื่นเกิน 30 วัน ถ้าคุณทำตามนี้โอกาสผ่านสูงถึง 90% ใครทำตามแล้วติดตรงไหนเนี่ยบอกกันได้ เดี๋ยวจะช่วยดูให้แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้เพื่ออัปเดตวิธีหาเงินเข้ากระเป๋าแบบถูกกฎหมาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปกู้กันเลย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ